ช่วงนี้มหาลัยผมจัดแข่งกีฬาเว้ยรู้สึกจะเป็นกีฬาระหว่างคณะหรืออะไรสักอย่างนั่นแหละ พอความจะเห็นหลายๆคนก็จะเริ่มชมรมก็จะเริ่มเริ่มเรียกไปซ้อมอะไรอย่างงี้เรียกรุ่นพี่ไปช่วยดูแลรุ่นน้องแล้วก็ เตรียมซ้อมเพื่อที่จะได้ไปแข่ง แต่ข่าวนี้เว้ยที่ผมมาพูดเรื่องนี้เพราะว่าสิ่งที่ผมเห็นนะเว้ย แทนที่เราจะได้เห็นคนโอ้โหพยายามซ้อมกันอะไรเงี้ยมีมีใช่คนที่พยายามซ้อมแต่ว่า มันก็จะมีคนอีกประเภทหนึ่งคือผมได้เรียนพอดีมีคนรู้จักผมคนหนึ่งเว้ย เขาไปแข่งกีฬามาเขากลับมาด้วยแบบเขาแพ้ไงแบบเสียดายกำลังเหมือนชิงเหรียญอะไรอย่างงี้ แล้วเขาก็บ่นว่าโหลูกสุดท้ายฝั่งดวงดีแพ้มาอดเหรียญเลยอะไรอย่างงี้ คุณเห็น keyword ปะ ดวงดี คุณบอกว่าเขาดวงดีอ่ะคือการที่เขาชนะคุณด้วยลูกสุดท้ายลูกเดียวอย่างนั้นอ่ะ และลูกก่อนอันนี้มันก็คือดวงดีหมดเลยใช่ปะคุณจะบอกว่าไอ้คะแนนก่อนอันนี้ที่เขาสะสมมาเพื่อที่จะทำให้ชนะในลูกสุดท้ายเนี่ยเป็นดวงของเขาเหรอ ใช่ไหม แทนที่ตอนแข่งเราจะหวังว่าเราจะทำได้ดีกว่าอีกฝั่งแต่กลายเป็นว่าหลายๆคนกลับไปหวังว่า ขอให้อีกฝ่ายพลาด อย่างเงี้ย คือไม่รู้นะสำหรับผมอะ mindset ที่โคตรขี้แพ้เลย คือแทนที่แทนที่เราจะเออหวังว่าเราจะเก่งกว่าเขาดันไปหวังจะให้เขาพลาด นั่นก็แปลว่าอะไรแปลว่าคุณรักสบายไงแปลว่าคุณไม่อยากซ้อม ไม่ก็แปลว่าคุณอะซ้อมมาไม่มากพอเว้ยและสุดท้ายคุณพอแพ้ขึ้นมาคุณก็ไปโทษดวง มันเป็นอะไรที่ผมโคตรจะแบบไม่เข้าใจเลยอะบางทีก็หลายๆคนก็จะบอกโอ้พรสวรรค์เขาเก่งเขาเก่งจากพรสวรรค์ ก็คือคุณจะบอกว่าเขาไม่เคยซ้อมเลยอย่างงี้ดิอยู่ๆโผล่มาเก่งคุณชนะงี้หมดเลยดิ แล้วคุณคิดว่าต่อให้พรสวรรค์ของเขาอะถ้าเขามีแค่พรสวรรค์จริงๆอะ คุณไม่คิดบ้างเหรอว่าความพยายามของคุณอะอาจจะ ก้าวข้ามพรสวรรค์ของเขาได้ ใช่ไหมล่ะคนเราอะผมไม่เข้าใจนะคนชอบหาอะไรโทษไปเรื่อยเว้ยไม่รู้ว่าเป็นธรรมชาติของมนุษย์เรื่องไงคือ ทำไมทุกคนต้องขี้เกียจผมไม่เข้าใจอะคืออยากชนะก็ซ้อมให้มันเก่งดิ คุณเห็นพวกนักกีฬาตัวท็อปของโลกปะ เขามานั่งคิดอย่างนี้เหรอเขามานั่งโอ้ขอให้อีกฝั่งยิงไม่เข้างี้เหรอ โอ้เขาเขายิงเข้าเขาดวงดีโอ้พรสวรรค์ เขาฝึก ฝึกแล้วก็ฝึกเขาไม่ได้มานั่งโทษนู่นโทษนี่ โทษนู่นโทษนี่ไม่ใช่การแก้ปัญหา ใช่ต่อให้ฝั่งดวงดีจริงๆอ่ะแล้วแล้วมันแก้ปัญหาให้คุณไหมอ่ะการที่คุณบ่นว่ามันฝดดวงดี เพราะว่าสุดท้ายคนที่แพ้ก็คือคุณ การที่คุณบ่นแบบนั้นไม่ได้แก้ปัญหาอะไรเลย นอกจากเป็นการปลอบใจตัวเองเล็กๆเพราะเพราะทำอะไรไม่ได้ไง ต้องหาวิธีมาโอ้เขาดวงดีเขาพรสวรรค์ เราได้เท่านี้แหละ หารู้ไหมคุณ คุณฝึกจริงๆไปเท่าไหร่อ่ะแล้วเขาฝึกไปเท่าไหร่คุณได้คิดบ้างไหมล่ะคุณคิดว่าคุณฝึกอยู่คนเดียวอ่ะ คุณคิดว่าคนอื่นเขาไม่ได้ฝึกอย่างคุณหรอคุณไม่คิดว่าคนอื่นเขาจะฝึกหนักกว่าคุณหรอ คือเรื่องนี้มันไม่ได้ใช้ได้แค่กับในกีฬานะเว้ยเรื่องอื่นในชีวิตก็เหมือนกัน คุณจะไปแข่งอะไรสักอย่างกับคนอื่นอ่ะ ผมเห็นหลายคนมากเอาแต่หวังว่า คนอื่นจะไม่ติดสมมติไปสอบหรืออะไรเงี้ยหวังว่าคนอื่นจะทำไม่ได้ แต่ไม่คิดที่จะเปลี่ยนตัวเองให้ตัวเองทำได้ ผมโคตรงงและไม่เข้าใจเลยคือคือด้วยความที่ผมก้าวข้ามสิ่งที่เรียกว่าความสบายไปแล้วว่าผมแบบผมต้องการจะเป็นเวอร์ชั่นของตัวเองที่ดีที่สุดอะไม่ใช่อยู่กับที่แล้วก็ไล่ตามสิ่งที่เรียกว่าความสุขแต่สุดท้ายชีวิตก็ไม่ได้เติมเต็มอะไรเลยแล้วก็รู้สึกว่างเปล่า แล้วก็โทษนู่นโทษนี่ ผมเรียนภาษานะเว้ย คือผมผมยังไม่ได้เก่งขนาดนั้นหรอกแต่ว่าถ้าเทียบกับคนรอบตัวหลายๆคนก็ค่อนข้างที่จะแบบเออเนี่ยมองว่าเออเก่งมาถามวิธีเรียนเงี้ยเรียนยังไงนู่นนี่หรือเวลาตอบในคลาสอะไรเงี้ยผมก็เหมือนจะตอบได้คล่องแคล่วกว่านิดหน่อยแต่แกไม่ได้เก่งขนาดนั้นหลายคนก็อาจจะมองโอ้เก่งพรสวรรค์ ผมบอกอะไรให้นะ ผมมั่นใจว่าคนอื่นในคลาสอะฉลาดกว่าผมเยอะ มีพรสวรรค์มากกว่าผมเยอะ ผมสังเกตหลายคนความจำอะดีกว่าผมทั้งนั้น แต่สิ่งที่แตกต่างคืออะไร ผมเรียนทุกวันไง ในขณะที่พวกเขาไปหาของกินอร่อยๆไปใช้ชีวิตไปเที่ยวเล่น ไปร้านเหล้า ผมนั่งเรียนอยู่ แล้วเขาก็มาบอกว่าผมเก่งเพราะพรสวรรค์ ทั้งทั้งที่จริงๆแล้วความสามารถของพวกเขาอะสมองพวกเขาอะดีกว่าของผมซะอีก แต่เขาไม่เอาอะไรไงเขาเขาก็เห็นคนที่แซงหน้าตัวเองไปแล้วก็บอกว่าอ๋อเขาพรสวรรค์เขาเก่งกว่าเรางูงี้ แล้วตัวเองก็อยู่กับที่ ไม่ได้รู้เรื่องเลยว่าตัวเองก็มีศักยภาพเหมือนกัน แต่ก็ปล่อยให้เขาแซงไปแล้วพอโตไปไปแพ้ในตลาดแรงงานไปหาที่ทำงานแล้วโปรไฟล์สู้คนอื่นไม่ได้ โทษตัวเองซะที่ไหนก็โทษคนอื่นโทษบริษัทโทษอะไรไปเรื่อยโทษมอตัวเอง อย่างผมทำ YouTube นะเว้ยผมโคตรท้อนะผมบอกเลยเพราะอะไรเพราะผมเห็นบางคน ทำ ทำคลิปตัดต่ออะไรไม่ได้หนักเท่าผมคือมันพอดีผมจะมีอีกช่องหนึ่งด้วยคือบางช่องนะเว้ยไม่ได้ทำคลิปก็ไม่ได้น่าสนใจขนาดนั้นสำหรับผมนะหัวข้อไม่ได้เด่นอะไรขนาดนั้น ปกคลิปก็เออสวยดีในคลิปก็เฉยๆไม่ได้มีตัดต่ออะไรหวือหวา แต่ยอดซับเขาพุ่งอัลกอริทึมมันช่วยดัน แล้วผมทำไงอะผมก็ท้อ แต่แทนที่ผมจะบ่นว่าอ้าอัลกอริทึมช่วยเขาอ้าพรสวรรค์เฮ้ยเราทำอย่างเขาไม่ได้หรอก ผมไม่บ่นไง ผมก็ต้องพยายามต่อไปไม่ใช่มานั่งโทษนู่นโทษนี่นึกออกใช่ไหม เพราะอย่างที่บอก คุณโทษอย่างอื่นได้หมดแหละคุณปลอบใจตัวเองได้ แต่คนที่แพ้ก็คือตัวคุณเอง และล่าสุดผมเห็นกลุ่มวาดรูปเว้ยพอดีผมอยู่ในพวกกลุ่มคอมมิชชั่นผมชอบจ้างคนมาวาดรูปอะไรอย่างเงี้ย บางทีก็สนอง need บางทีก็จ้างเขาเหมือนมาทำปกคลิปให้ หรือไม่ก็อย่าง ไอ้รูปที่ใช้ปัจจุบันนี้ก็คือก็ไปหาจากกลุ่มนั้นมาเหมือนกัน ผมเห็นมีคนหนึ่งเว้ยเขาโพสต์มันจะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าปกนิยายสำเร็จรูปก็คือเขาวาดในแบบที่เขาคิดเลยมันแบบว่าเออเนี่ย เขาคิดในหัวเลยว่าพล็อตเรื่องน่าจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะแล้วเขาก็วาดเหมือนเป็นปกนิยายที่มันจะอธิบายประมาณแบบสื่อให้เห็นถึงอ่าหัวเรื่องประมาณนั้น แต่เขาก็เอาไปลงขายในกลุ่ม มันก็รูปก็ค่อนข้างดูดีครับไม่ได้ดูไม่ได้แย่มาก แต่พอสุดท้ายเหมือนโพสต์ไปได้สักสองวันสองวันแล้วลูกค้ายังไม่มาเงี้ย เขาก็บ่นแล้ว โพสต์แบบโพสต์น้อยใจแล้วท้อแล้ว ไม่เคยคิดว่าการขายปกสำเร็จจะยากขนาดนี้ คือ ไม่รู้นะส่วนตัวผมอะ มันสวยไหมมันก็สวยใช่ แต่มันไม่ได้สวยถึงขั้นที่ว่าคนเห็นปุ๊บแล้วโอ้โหต้องซื้อต้องเอาให้ได้อะไรเงี้ย คือคนเราต้องยอมรับความจริงเว้ย เราต้องดูตลาดว่าคือเราสู้คนอื่นได้ไหมอะ ถ้าเราไม่ยอมรับความจริงว่าเราสู้คนอื่นไม่ได้อะเราก็จะไม่ยอมพัฒนาตัวเองไปข้างหน้าหรอกใช่ไหมล่ะ เราก็จะรู้สึกว่าเราเก่งอยู่แล้วเราสวยอยู่แล้วให้กำลังใจตัวเองอ๋อมัน อย่างงู้นอย่างงี้ แทนที่เขาจะมานั่งคิดว่าเอ้ยมันอาจจะยังไม่สวยพอหรือเปล่า อาจจะแพงไปไหมอะไรเงี้ยเขาไม่คิดเขามานั่งท้อ ผมก็เข้าใจแหละว่าการพยายามในบางอย่างอ่ะมันมันอาจจะไม่เห็นผลใช่แต่ว่า คุณต้องยอมรับความจริงอ่ะ ว่าในตลาดจริงๆคุณสู้เขาได้ไหมล่ะ ตอนสมัยที่ผมเคยหัดวาดรูปนะเว้ยตอนนี้เลิกไปแล้วเพราะไม่มีเวลาตอนที่ผมหัดวาดรูปนะเว้ยสิ่งหนึ่งที่ผมทำเลยคืออะไรรู้ไหม ผมเทียบรูปตัวเอง กับนักวาดมืออาชีพตลอด เพื่อที่ผมจะได้รู้ว่ามีตรงไหนที่ผมพัฒนาได้อีก และเพื่อจะได้ผมจะได้รู้ตัวเองว่าถ้า มันยังไม่ใช่ระดับเดียวกับเขาอะก็อาจจะขายไม่ได้นะอะไรอย่างนี้ คือคุณอาจจะบอกโอ้ยมัน toxic มันอย่างนี้หรือเปล่าแต่มันก็คือความจริงอะ ใช่ไหมล่ะ เพราะว่าสมมุติว่าคุณไม่ยอมรับความจริงตรงนี้ปุ๊บแล้วคุณไปลงตลาดคุณไปเจอทุกคนเก่งกว่าคุณหมดคุณก็จะโดนซัดหน้าด้วยความจริงเหมือนกันอยู่ดีมันต่างกันตรงไหนอะ ใช่ไหมล่ะผมเคยมีเพื่อนวาดรูปเงี้ยผมก็บอกเขาว่าเอ้ยเนี่ยมึงเทียบรูปกับนักวาดมืออาชีพไปเลย เขาบอกโหท้อแต่ห่าเลย แต่ก็จะได้รู้ไง ว่าไอ้ที่ ความสามารถที่มีอยู่ตอนเนี้ยมันยังไม่พอ มันยังสู้คนอื่นไม่ได้ นั่นคือความจริง คุณอาจจะมองว่า toxic แต่ คุณก็ต้องหาหาทางได้แบบของคุณอะทางที่มันจะทำให้คุณได้แบบรับความจริงระดับหนึ่งว่าไอ้ที่ความสามารถตอนนี้มันยังไม่พออะไรเงี้ย เพราะว่าสุดท้ายอะอย่างที่ผมบอกต่อให้คุณไม่ยอมรับความจริงตอนเนี้ยแต่สุดท้ายคุณก็จะเจอความจริงตอนที่คุณไปลงแข่งในตลาดอยู่ดี มันไม่ต่างกันหรอก ฉะนั้นอะ เริ่มรับผิดชอบตัวเองบ้างได้แล้วผม <laughs> ไม่ไหวจริงว่ะหลายคนคือ ปูเปียกอะจะรักสบายไปถึงไหนอะ คือความพยายามไม่มีอะแต่อยากชนะ คุณจะมาชนะยังไงอะคนอื่นเขา พยายามกันอยู่คุณสมมุติคุณแข่งในสนามเดียวกับผมเนี่ยผมเรียนภาษาทุกวัน แล้วคุณเรียน ไม่รู้ดิอาทิตย์ละครั้ง บางทีมีอารมณ์นึกจะเรียนไม่มีอารมณ์ก็ไม่เรียน แล้วพอคุณแพ้สู้ผมไม่ได้คุณก็มาโวยวายว่าอ๋อพรสวรรค์ เนี่ยคุณเห็นปะล่ะ อย่างที่บอกมาทำคลิปทำคลิป YouTube อะผมเห็นคนอื่นโอ้โหดวงดีทำคลิปปัญญาอ่อนคนดูเป็นแสนเป็นล้าน ผมเห็นผมก็หงุดหงิดใช่ แต่ผมบ่นไปมันก็แก้อะไรไม่ได้ไงผมบ่นไปช่องผมก็ไม่มีคนดูเหมือนเดิม ฉะนั้นผมเอาเวลาบ่นหรือโวยวายตรงนั้นนะมานั่งพัฒนาช่องตัวเองดีกว่า ใช่ไหมล่ะแทนที่ผมจะไปนั่งโทษอัลกอริทึมอย่างงู้นอย่างนี้คลิปมึงดูง่ายอย่างงู้นอย่างนี้ โทษแล้วได้อะไรช่องผมโตไหมล่ะ ก็ไม่ แล้วจริงๆอ่ะไอช่องที่ผมว่าผมไม่ชอบอ่ะจริงๆเขาอาจจะพยายามมามากกว่าผมก็ได้แค่ผมไม่เห็นไง แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามอ่ะผมก็ไม่ได้โทษเขา ผมก็ได้แค่ว่าอาจจะแบบบ่นนิดหน่อยโอ้โหคอนเทนต์อย่างนี้คนดูเหรอวะอะไรเงี้ยแต่ก็ช่วยไม่ได้ตลาดมันมีคนดูผมทำอะไรไม่ได้นี่ ผมว่าโฟกัสกับสิ่งที่ผมทำได้ก็คือเพิ่มคุณภาพคลิปหรือ อะไรก็ตาม ที่มันให้ผมไปข้างหน้าที่ไม่ใช่แค่นั่งบ่นอ่ะแล้วสุดท้ายก็แพ้ เพราะหลายคนแม่ง บ่นเอาแต่บ่นแล้วก็หยุดอยู่แค่นั้นแหละชีวิตอ๋อฉันทำไม่ได้หรอกเขาเขามีอย่างงู้นอย่างนี้เขามี <laughs> เอาเลย ก็อ้างต่อไปเถอะ เพราะอย่างที่ผมพูดอะ สุดท้ายคนที่แพ้ก็คือคุณเองนั่นแหละ คนที่คุณบ่นคนที่คุณด่าเขาไปข้างหน้าเขาก็ไปไล่ตามสิ่งที่เขาอยากจะทำในขณะที่คุณก็บ่นแล้วก็เลิก ความพยายามไม่มีแต่หวังจะชนะ อ่ะบางคนคุณอาจจะบอกเออก็บ้านเขามีฐานะเขาพร้อม support เอาแล้ว ก็เขามีแล้วไงต่อเรา <laughs> นั่นแปลว่าคุณจะต้องหยุดแล้วก็ยอมแพ้ใช่ไหมล่ะ ฮะหรือว่ายังไง โคตรจะไม่เข้าใจเลยว่าคนเราหาข้ออ้างได้ตลอดทุกอย่าง โทษไอ้นู่นนะคนนั้นคนนี้พรสวรรค์บ้างแหละตังบ้างแหละบ้านมีฐานะบ้างแหละ อะไรอ่ะ ถ้าไม่พยายามก็ อย่าหวังว่าจะชนะเลย แค่นั้นแหละ